เรามาทำความรู้จักเพื่อนร่วมตึกของเรากันหน่อยดีกว่า ลุงเต๋า ป้าหน่อย เขาสองคนอยู่คอนโดนี้มาตั้งแต่แรก ป้าหน่อยเมียแกเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการจัดการทุกอย่างในคอนโดนี้
เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ
ค่ะ
บางทีลุงเต๋าให้ป้าหน่อยจัดการทุกอย่างขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ก็เป็นได้ โยชิ โสภิดา โยชิเป็นแฟนเด็กของโสภิดา พื้นฐานเขาไม่ได้มีฐานะอะไร ส่วนใหญ่เงินที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นเงินของโสภิดา ซึ่งโสภิดาเป็นคุณหมอรักสุขภาพ เธอเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามเล็กๆในละแวกคอนโดนี่แหละ ทัดเทพ เนตร ทัดเทพคนนี้เป็นทนายทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน แต่ทนายจะมาขายยามันก็ดูแปลกๆ ยังไงเราก็ต้องเก็บไว้เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ดี ส่วนเนตรเรามีข้อมูลของเธอน้อยมาก เธอเป็นภรรยาของทัดเทพ ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเนี่ย แสดงว่าคู่นี้อาจจะร่วมมือกัน และนี่ จือกับฟาสองคนนี้ดูแปลกๆเพราะไม่มีงานที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่รู้ว่าเอาเงินใช้จ่ายเนี่ยมาจากไหน
ของฉันนะ
ก็ไปกดเองดิ
และนี่ตาชาญยายจิน เป็นข้าราชการเกษียณอายุ ส่วนจี้หลานชาย เป็น content creator เธอสงสัยใครเป็นพิเศษไหม
ทุกคนก็น่าสงสัยกันหมด
ยังมีอีกหลายคนที่เรายังไม่มีข้อมูล เดี๋ยวฉันจะให้พี่ไก่เนี่ยช่วยหาอีกทาง